นี้มาถึงคิว EP ที่2นะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายใหม่เพราะว่าเรากดออก ตอนนี้เท้าภาพเบลอก่อนนะครับ อาจดูยาก ดูยากมากๆแต่ว่าก็รู้ว่ามันเราเดิน รู้ว่าเราเดินนะครับ แต่จอมันเบลอนะครับ แค่จอเบลอเฉยๆ จอมันเบลอเฉยๆด้วย จอมันเบลอนะครับ คือจอมันเบลอนะมาปิดเบลอให้
มาเราจะมาทำไข่ครับ
ทอดไข่นะครับ
ทอดไข่ไอ้เหี้ยตุไอ้ไข่ชา
จากเจ๊
ทอดไข่แบบใหม่ ทอดไข่เจียวครับ
นี่มันใครเนี่ย โอ้เจ๊ โอ้ my god
เราจะทำไข่แบบมันนอกครับ
ศพเลยเหรอ
เริ่มมาก็หาครับ
เรียบ โอ้โหทำไมน็อกอยู่นั่นเลย
หาประมาณ3 ถุง4ถุงครับ โอ้โห ที่หมด
เพื่อนมีคนล้มอยู่นั่น เห็นไหม เพื่อน นู่นน่ะเห็นไหม
อยู่ไหน
สีใส่ส้มสีดำแล้วใส่เสื้อสีขาวเนี่ยอยู่นั่น เดี๋ยวผมเบลอไว้ให้นะครับ ไม่ให้ดู
นี่มันจริงเหรอครับ เอาไป วัดครับ
ไปเดิน
นี่ ทอดไข่แบบน้ำมันสมัยใหม่
ประตูมิติ
ไม่ดูครับ
จงมา ประตูมิติจงมา
ไปเราจะไป
ประตูมิติจงมา ตรงไหนเพื่อน
ทำไข่กัน
ทอดไข่ที่มืดแล้วได้เหรอ มันจะได้เหรอ ทอดไข่ที่มืด
หาทำได้ครับ
ก็คือไอ้เปลือกไข่นี่มันเคยถูกบดแล้วนะครับ เอื้อ ตกใจหมด แค่มาตูมิติเฉยๆนะครับ ที่มันเป็นความแกล้ง
ไปดู ไปดูครับ
เล่ let's go กับเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมตัวสูงเฉยๆนะผมตัวเตี้ยนะครับตอนนี้ สูงมาทุกคน สูงกว่าเพื่อนผมอีกนะ สูงหลายเท่า
ไม่เชื่อครับ
เนี่ยครับสูงผมมีประมาณอย่างนี้แหละ เว้ย ผมเหยียบอะไรเนี่ย ไข่เราถึก ต้ม ไข่เราโดนอย่างรุนแรงนี่คืออะไรเหรอ เฮ้ยไข่มีลูกตรงนี้ ตัดออก โอเค พร้อมไหม 3 2 1 นี่คือทำอาหารสมัยใหม่ที่คนทำนะครับ ก็คือเหมือนไทยนั่นแหละ แต่นี่คือประเทศลาวนะ
หอมไหมครับ
หอมนะทุกคน แต่ทุกคนไม่ได้กิน
อย่าหาทำ หาทำได้ครับ
หาทำได้ หาทำได้ สับๆ หน่อยๆ ใช่ไหม โอ้โห โอเค ทุกคน อย่าหาทำ เฮ้ย นั่นแหละ เฮ้ย อย่า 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 ทุกคน อย่าหาทำ เชื่อคนนี้นะครับ
ทำ ทำได้
ไม่ทำไง
ทำ
ไม่ทำ
ทำ ทำอะไรก็ทำ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าหาทำนะทุกคน ไม่เชื่อ อย่าเชื่อคนนั้นดีๆ
ทำได้ครับ
โอเค ใครก็แตกชอบไปเถอะ แล้วเจอสติอาร์ตการทำไข่นะครับ